กราบสวัสดีและสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวหลั่งพี่น้องมื้อนี้บ่าวหลั่งกำลังสิไปว่า ไปงานวัดพี่น้อง วัดบัวขวัญไปงานวัดไปกับบ่าวอิวบ่าวโก้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยย่างกันไปสามคนนี่ย่างกันไปเด้เพราะว่างานวัดน่ะมันใกล้ๆบ่อนน่ะบ่าวหลั่งเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยบ่าวหลั่งกำลังย่างไปเบิ่งแหน่พี่น้องทางย่างของบ้านเพิ่นงามอีหลีเบิ่งหุ่นป้าตัวนี้จักมีหยังใต้ทางด่วนนี่โอ้ยงามอีหลีทางด่วนอันนี้นี่บ่าวหลั่งบ่เคยเห็นจักเทื่อครับว่าบ้านบ่าวหลั่งนี่บ่เคยมีพี่น้องเอ้ย
งานนี่แหละ ไปด่วนเดี๋ยว
อันนี้บ่าวอิวย่างก่อนนี่บ่าวอิวบ่าวอิวเป็นหนาวเนี่ย
ไปดี
เออบ่าวอิวอันนี้ย่างกันไปสามคนพี่น้อง
มื้อนี้ก็บ่ยิงก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยโดนเทื่อพี่น้องออกไปหาหลินหาเที่ยวพี่น้อง
เออ
ไปงานวัดบัวขวัญน้อง
แมนไปงานวัดบัวขวัญ
เจอความสามัคคีนี่แหละ
แมน
แล้วก็มาลิ้นกันเรื่องมาเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยหาความสุข
แมนแมนเออมาเถื่อนึงเฮาเฮ็ดงานเนาะ
หาความสุขให้เจ้าของแน่
เออ
ปีหนึงเทื่อนึงอ่ะลอยกระทงอ่ะ
แมน
แต่ที่ไร่ใกล้ลอยกระทงเลยพี่น้องวันที่สิบห้าลอยกระทงพี่น้อง
เออใกล้แล้วเด้
อ่าพอไม่ว่างมาลอยกับบ่อยู่เด้อบ่อยู่ยังโสดอยู่เลยพี่น้องเด้อ
<laughs> เออบรรยากาศพี่น้องโอ้ยต้นดอกจำปาโอ้ฝุ่นฝุ่นพี่น้องเอ้ยอันนี้บาวโก้พี่น้องนี่พ่อกับบาวโก้
โกโก้ งามขนาดใบงามขนาด
บาวโก้คนเก่าคนเดิมบาวโก้อันนี้คนเห็น
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูสุคน
นี่โก้ใบไปนะ
อันนี้พ่อกับบ่าวโก้เนี่ยโอ้
โก้พี่ใบไปนะโก้
ไปยัง
ความเป็นคนงามเลยครับ
งามไม่ดีพี่น้องเอ้ยโอ้ยอันนี้คือแปลว่าบ่าวหลั่งกำลังไปงานวัดบัวขวัญเด้อพี่น้องเด้อใต้ทางด่วนแถวแถวอันงามวงวานจังหวัดนนท์พี่น้อง
อยู่ตรงข้ามกับตลาดใต้ทางด่วน
แม่นอันนี้ตลาดใต้ทางด่วนพี่น้องอันนี้บ่าวหลั่งมาโอ้บ่าวหลั่งสิไปเบิ่งอยู่ว่างานนี่ใหญ่บ่บ่าวหลั่งก็บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่เคยไปตั้งแต่มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนี่ยบ่าวหลั่งบ่เคยไปจักเทื่อเลยนี่บ่าวหลั่งอันไปครั้งแรกในชีวิตที่ว่าสิได้เห็นงานอยู่ประเทศไทยนี่นะป้าตัวนี้บ่าวหลั่งก็บ่ได้นั่งแท็กแท็กส่งแท็กซี่มาดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้นั่งบงนั่งวินมาดอกย่างไปย้อนว่าหยังย้อนว่าเฮา
อยู่ใกล้
อยู่ใกล้แล้วก็เก็บเงินไว้แบบนี้นะกับบ่าวหลั่งก็ประหยัดแน่หน่อยนึง
ว่าใกล้กับบ่ใกล้ที่ว่าไกลกับบ่ไกล
เออคันที่ว่าใกล้ก็บ่ใกล้ที่ว่าไกลก็บ่ไกลก็ย่างหลายเติบอยู่ได้นี่ <laughs> เพื่อสิฮอดนี่พี่น้องเอ้ย
หมูแดงมีพักบีบแข่งคอยได้บังนะเจ็บแขน
นี่อันนี้คือใต้ทางด่วนพี่น้องโอ้ยเนาะงามบรรยากาศบ้านเพิ่น
รถก็หลายแหล่นะครับคือพี่น้องเอ้ย
แม่นรถหลายบรรยากาศบ้านเพิ่นนี่รถหลายยามกลางคืนบ่ว่าเที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งมีเบิดตลอดยี่สิบยี่สิบสี่ชั่วโมงน่ะมีตลอดเลย
จะได้มือมีแต่จะได้มือนะ
เออ
อยากเป็นภารกิจนี่
แม่นเพิ่นแล่นตลอดได้รถบ้านเพิ่นน่ะเขาว่าคือบ้านเฮานี่โอ้สองสามทุ่มห้าทุ่มมันก็หมดเลยได้หน่อยเนาะ งามอีหลีเด้พี่น้องเด้โอ้ยบ่าวหลังก็สิไปเบิ่งงานเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงานพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิพา ชมบรรยากาศในงาน
เออเดี๋ยวบ่าวหลังสิถ่ายบรรยากาศในงานวัดให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าเป็นจังไดงานวัดบ้านเพิ่นย่านว่าพี่น้องฝั่งลาวเฮาอยากเบิ่งเนาะพี่น้องฝั่งไทยเฮาก็เคยเห็นมาแล้วแม่นบ่ล่ะย่านว่าคนบ้านเฮาพี่น้องใกล้เคียงน่ะเพิ่นอยากเบิ่งเนาะ เดี๋ยวบ่าวหลังพาไปเบิ่งพี่น้องเลย
คือพาเมียมาซื้อ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศงานเด้อพี่น้องเด้องานวัดบัวขวัญ
ไปนี่พี่น้องนี่กับสองคนคือเก่าเด้อพี่น้องเราจะพาเมียมาเที่ยวงานวัดพี่น้อง
พ่อกับเบาอยู่
มาเที่ยววัดคือเก่ามันกำลังมามือแรกเลยพี่น้องมันมี เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าเพื่อที่หามือมีลอยกระทง
สิบห้ามื้อบ่เนี่ย
หาไป
ฮอดวันที่สิบห้าเลยแม่นบ่
วันที่จะหาลอยกระทงนะพี่น้อง
อ่าพี่น้องเอ้ย อันนี้คืองานวัดบัวขวัญเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คืองานวัดบัวขวัญแต่เข้าไปทางในน่ะมันคนมันหลายโพดบ่าวหลังก็เลยบ่ได้อั่น อัดวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่าคนมันหลายพี่น้องเอ้ย
เริ่มได้เลยนะ
หากับวันที่เก้า
ไม่ได้ก่อนนะฮะ
คนก็หลายเลย
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วเอามาแล้ว
อันนี้ก็เป็นวัดบัวขวัญเด้อพี่น้องเด้อบ่าวหลังมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเป็นจังไดงานวัดเนาะเบาอยู่เนาะ
มากับเราพูดเก่า
งานวัดเป็นจังได
เลยมันนะมันที่มาหาเมื่อเรากระทงเลยพี่น้องมาทำกันเลยพี่น้องเด้อวัดอุขวัญ
ม่วนบ่ เออเบาอยู่มาลอยกับไผกับเมียบ่
บ่มีเออมาแล้วก็เมีย
<laughs> บ่โก้เด้มาลอยกับไผบ่โก้
คันว่าพี่น้องคนใดยังบ่มีคู่กับมาคันว่าไปไม่มีคู่กับมันเรากับมาหลังก็ได้เด้อพี่น้องมาหลังโสดยังบ่มีแฟนนะพี่น้อง
แม่นบ่ลังโสด แม่